สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะ ไปกินอาหารตามกระแสที่แปลกๆใหม่ๆ แต่บอกก่อนนะว่าอาหารพวกนี้หลายๆคนอาจจะแบบโอ๊ยเคยกินจนเบื่อแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งขี่ลาออกมาจากหลังเขาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตของกินใหม่ๆในประเทศไทยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะสั่งยำมาจากร้านชื่อว่ามาลองแดก เชื่อว่าเจ้าของร้านคงจะมีความชื่นชอบในแดกคูล่าเนาะ ก็เลยตั้งชื่อว่ามาลองแดก นี่นะคะ ไข่แดงเค็ม ไหลบัว น้ำยำจ้า ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ สงสัยมานานค่ะว่ายำแบบนี้เขากินกันยังไง เป็นยำที่ใส่ปลาร้า แล้วก็ไม่มีวุ้นเส้นไม่มีหมูสับ มันออกแนวกับแกล้มนะ ตอนนี้อยากได้เบียร์สักแก้ว มาเริ่มที่ไข่แดงเค็มก่อนนะคะ อร่อยค่ะ มันไม่เหมือนไข่แดงเค็มแบบในไข่แดงเค็มชายาเลยนะ คนละแบบกันเลยอ่ะ มันหวานนิดๆ ติดฟันมาก <laughs> โดยไข่แดงเค็มนี่นะ กรรมวิธีก็ไม่เหมือนไข่เค็มชายานะ อย่างแรกเลยก็คือเขาเอาไข่เป็ดมา เอาไปแช่ในน้ำส้มสายชู เพื่อให้เปลือกไข่อะมันอ่อนตัวลง แต่ว่าบางสูตรเขาอาจจะเอาไปแช่เหล้านะคะ ใครที่เป็นคนอิสลามหรือใครที่เคร่งศีล5เนี่ย ก็ระวังนะคะว่าอาจจะผิดศีลโดยไม่รู้ตัวนะคะ หลังจากนั้นนะพอเปลือกไข่มันเริ่มนุ่มแล้วอ่ะ เขาก็เอาเกลือเนี่ยมาโปะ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 แล้วก็หมักไว้เป็นเวลา7วันค่ะ แต่บางสูตรเนี่ยก็ใช้วิธีลัดนะคะ ก็คือเอาเข้าเตาอบเลย จากนั้นค่ะ พอกระเทาะไข่ออกมาเนี่ย ไข่แดงมันก็จะกลมเป็นลูกเลยนะคะ
คุณสามารถดูวิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่ช่องพี่ขวดพาเที่ยวนะคะ เราจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ
แต่รสชาติของไข่แดงเค็มเนี่ยกลับไม่เค็มนะ มันออกมันๆนะคะ มันก็อร่อยดีกินสู้ฟัน แต่ถ้าเกิดกินมากเกินไปก็เลี่ยนค่ะ ไหลบัวนะคะ ไหลบัวคืออะไร ไหลบัวไม่ใช่สายบัวนะคะ ที่เอามาทำเป็นต้มปลาทูสายบัว ต้มกะทิสายบัว อันนั้นน่ะเขาใช้ตัวก้านของดอกบัว แต่ว่าไหลบัวน่ะ มันเป็นหน่อที่อยู่ตรงราก คือว่าเราต้องขุดบัวขึ้นมา แล้วมันจะมีหน่อขาวๆยาวๆออกมา ตัวนี้แหละค่ะ คือไหลบัว แอบกลัวนะ เพราะว่า หน้าตามันไม่น่าไว้วางใจอะ ไม่แย่ มีความคล้ายถั่วฝักยาว แต่จืดกว่า ใครที่ชอบกินผักน่าจะกินได้ แต่เราไม่ได้แบบชอบกินผักขนาดนั้น เราก็เลยมองว่าครั้งหน้าไม่สั่ง ต่อไปนะคะ เป็นสาหร่ายพวงองุ่นของน้องขันติค่ะ ราคาซองละ100บาท น้องขันติเนี่ยเขาทำ YouTube นะคะ เป็นช่องกิน มีผู้ติดตาม 2 ล้านกว่าเลยนะคะ 1ใน2ล้านนั้นก็มีเราด้วยนะคะ ถือว่าน้องเขาใจกล้ามากเลยนะ ที่ผลิตสาหร่ายพวงองุ่นขาย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบกฎเกณฑ์เยอะมาก คำเตือนกติกาข้อควรระมัดระวังสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ มีซองน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ เขาบอกว่าให้เทน้ำทะเลในถุงทิ้ง
Sunday morning rain is falling.
ล้างสาหร่าย2ครั้ง
Dress some cover, share some skin.
ล้างน้ำที่1แล้วนะคะ ต่อไปล้างน้ำที่2มันขยายขึ้นมานะคะ อุ้ยมันฟูขึ้นมาแล้วค่ะ ดูสิคะ ต่อไปนะคะ ใส่สาหร่ายผสมน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็ง เชื่อว่าคงจะต้องมีคนโทรหาน้องขันติ ส่งข้อความมาเยอะแยะ มันทำยังไงได้อย่างนั้นแล้วยังไงต่อ คนจนสาหร่ายขึ้นฟูกรอบเด้ง
Clouds are shrouding us in
น้องขันติ พี่บอกก่อนว่าพี่เป็นคนปากกับใจตรงกันนะคะ กลิ่นแบบอยากไปทะเลบางแสนเลยอ่ะ กินแบบไม่จิ้มนะคะ รสชาติจืดๆ แต่ว่าความอร่อยของมันจะอยู่ที่ความเปาะแปะ texture เปาะแปะอะ จิ้ม น้ำจิ้มรสชาติก็ทั่วๆไปนะคะ จะลองจิ้มกับน้ำยำของร้านมาลองแดกนะคะ เป็นน้ำยำใส่ปลาร้าค่ะ ได้ สรุปก็คือถ้าเอาไปใส่ในอาหารที่มีรสจัดแบบส้มตำยำ มันจะช่วยเพิ่ม texture เปาะแปะนะคะ พริกทอดพิมรี่พายค่ะ อันนี้เป็นพริกทอดผสมกับกากหมูนะคะ แพ็กเกจใหม่นะคะ สวย ดูเป็นขนมดีอะ แล้วก็มีอย.เรียบร้อย มีฉลากเรียบร้อยนะคะ โอ้โห ดูสีข้างในสิ แม่เจ้านรกพระสุธาอเวจี พริกทอดค่ะ กรอบ เค็ม เผ็ด แอบเผ็ดอยู่นะ ชอบพริกทอดที่มันเผ็ด เพราะเคยกินพริกทอดที่มันไม่เผ็ดแล้วรู้สึกว่า กูกินทำไมวะ มะนาวน้ำผึ้งพิมพ์นิยมค่ะ เป็นมะนาวที่ดองน้ำผึ้งไว้ข้างในอย่างนี้นะคะ ซึ่งฉลากเนี่ย ไม่มี มีสติกเกอร์แค่นี้ แล้วก็ไม่มีฉลากอะไรเลย จะลองชิมแบบนี้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะมะนาว อุ๊ย น้ำผึ้งหยด อร่อย หวานอมเปรี้ยว รสชาติคล้ายบ๊วยเลยค่ะ น้ำบ๊วยอ่ะ ส่งตัวแทนออกมาหน้าชั้น นี่ มะนาวนะคะ ใส่ไป เทน้ำผึ้ง ว้าว กระปุกละ 150 บาท ชงได้ 3 แก้ว โซดาค่ะ ซิมเบิง
อร่อย เปรี้ยว หวาน ซ่า หวานมากหวานน้อยตามใจเราได้เลยไม่ต้องทะเลาะกับแม่ค้า
ซึ่งส่วนตัวเราอะมองว่ามันแพง จากนั้นอะเราก็เลยลองไปซื้อน้ำผึ้งมะนาวยี่ห้ออื่นมาประมาณ 3-4 ยี่ห้อ มาทดลองกิน ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะราคาอยู่ที่ 70-80 บาทนะคะ บอกเลยไม่มียี่ห้อไหนที่รสชาติสู้พิมรี่พายได้เลย ไม่ใช่แค่เรากินคนเดียวนะ เราให้พ่อกับแม่เราเทสอะพ่อแม่เราก็ยังบอกเลยว่าของพิมรี่พายอร่อยสุด
จืด
จริง แล้วคือน้ำผึ้งไม่ค่อยไหล
ไม่ผ่านขมแล้วก็ไม่ใช่น้ำผึ้งเป็นน้ำตาลกวน
จืดเลย
คือสามอันนี้ไม่ผ่านเลย
วายเราอะกินน้ำผึ้งของพิมรี่พายหมดแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือชิ้นมะนาวอยู่ใช่ไหมแล้วก็วางไว้บนโต๊ะ ทีนี้พ่อก็เดินมาเห็น พ่อบอกว่าวางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวมดมันก็ขึ้น พ่อก็ใช้แม่บอกเอาไปเก็บในตู้เย็นสิ จากนั้นตอนเย็นพ่อเราก็บอกว่าบุ้งไปหยิบน้ำผึ้งมะนาวของพิมรี่พายในตู้เย็นมาให้หน่อย น้ำผึ้งมันหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้ำผึ้งเราใส่เข้าไปแทนแล้วก็มาผสมโซดากินกัน พอไปหาในตู้เย็นก็หาไม่เจอค่ะ ก็เลยไปถามแม่ว่าแม่ ตอนที่พ่อใช้แม่ไปเก็บอะแม่ไปเก็บไว้ไหน แม่บอกแม่กินหมดเลย <laughs> ซึ่งปกติแล้วแม่เราเป็นคนที่ไม่กินของเชื่อมเลยนะคะ แต่อันเนี้ยแม่เรากินหมดเลยอะแม่เราบอกว่าเฮ้ยมันอร่อย มันไม่ได้หวานมาก แล้วรสชาติมันก็แบบอมเปรี้ยวอมเค็มค่ะ กินเพลินหมดกระปุกเลยแม่ <laughs>
น้ำพริกกากหมูเป็นแบบแห้งนะ ไม่ได้เป็นน้ำพริกแบบจิ้มจุ่มนะ เป็นแบบว่าเอาไว้โรยนู่นโรยนั่นโรยนี่นะคะ
เราได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของน้ำพริกกากหมู
ซึ่งจากประสบการณ์ชีวิตอันยิ่งใหญ่เท่าเห็บหมาของดิฉันเนี่ย
เฮ้ยน้ำพริกมันต้องเป็นอะไรที่ตำๆป่ะวะ แล้วเอากากหมูมาตำมันก็ แปลกๆว่ะ แล้วน้ำพริกมันเป็นอะไรที่ต้องแบบเปียกๆอะแต่ว่าอันเนี้ยที่เขาฮิตๆกันนะคะ มันเป็นน้ำพริกกากหมูแห้ง เราก็ลองไปซื้อในตลาดนะ ปรากฏว่าพอกินแล้วมันเหม็นหืนอะเหม็นหืนไม่ใช่เหม็นหืนนะลูก เหม็นหืนก็คือกลิ่นมันแบบอับๆชื้นๆอะก็ไปเจอน้ำพริกกากหมูยี่ห้อหนึ่งนะคะ ชื่อว่าน้ำพริกกากหมูคุณพิมพ์บายคุณแม่ เอ๊ะ สรุปใครทำคุณพิมพ์หรือคุณแม่ ก็เข้าไปดูในเพจ Facebook เขานะคะ โอ้โหครัวเขาเนี่ยนะ อย่างกับในห้องแลบ <laughs> คือแม่ครัวเนี่ยนะ ใส่หน้ากากอนามัย ใส่เฟซชิลด์ใส่หมวกคลุมผม ใส่ถุงมือแบบโอ้ย ดูรูปในครัวคือสะอาดสะอ้านมาตรฐานนาซาแถมร้านนี้นะคะ ยังการันตีอีกว่าไม่เหม็นหืน เธอกล้ามากนะ ส่วนราคานะคะก็จะมีถุงเล็ก 35 บาท หรือว่าถุงครึ่งกิโล 250 บาท จัดมาเลยค่ะ ถุงใหญ่ ถุงเขาเนี่ยเขาซีลสุญญากาศมานะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ไม่ให้มันเหม็นหืนนะคะ เพราะว่ากลิ่นเหม็นหืนเนี่ยมันคือการที่ออกซิเจนเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับน้ำมัน รู้แค่นี้แหละ <laughs> เอาเป็นว่า
กินเลยละกันค่ะ
That Sunday.
นี่นะคะกากหมูค่ะ เป็นไงบ้างคะ เข้มข้น ถึงเครื่อง ไหนๆเสียค่าจัดส่งทีเดียวนะคะ เราก็สั่งกากหมูเจียวมาด้วยค่ะ เพราะว่ากากหมูเจียวที่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกากหมูเจียวแบบนุ่ม ปกติเวลาเรากินกากหมูแคบหมูมันจะต้องกรอบๆใช่ไหม เอ๊ะมันเป็นยังไงอะซองละ 40 บาทค่ะ ก็คือเอาไว้โรยบนก๋วยเตี๋ยว เนื้อสัมผัสเหมือนกล่องโฟมอะเคยไหมตอนเด็กๆ ชอบแทะกล่องโฟม <laughs> คือมันนุ่มแต่มันก็เคี้ยวสนุกอะ
สุดท้ายนี้ขอฝากถึงนายกนะคะว่าควบคุมราคายางแล้วอย่าลืมควบคุมราคายำค่ะ ปัจจุบันนะคะยำจานนึงเนี่ย100 กว่าบาทเลยนะชะนีและก็เลยเดือดร้อนกันมากเลยค่ะ
วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Then maybe all I need.
ย